Comic Art Effect วันนี้เราจะมาแต่งภาพแนวการ์ตูนแบบนี้กันครับ ใน Canva มาดูกันเลยครับ ตัวอย่างนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นรูปภาพของเรานะครับ ออกจะแนวแบบการ์ตูนนะครับ พื้นหลังก็จะเป็นแบบ comic นะครับ แบบนี้นี่ครับ เป็นแบบนี้หรือว่าจะเป็นแบบนี้นะครับ หลักการคร่าวๆนะครับ เราจะต้องทำการนี่ครับ แต่งภาพของเราก่อนนะครับ อ่า เป็นหลักเลยนะครับ คีย์ก็คือตัวนี้ครับทำภาพของเราเนี่ยให้เหมือนแนวการ์ตูนครับ จากนั้นเราก็ใส่ element ต่างๆ ที่เป็น comic นะครับ มาทำด้วยกันเลยครับ อ่า ก่อนอื่นนะครับ เราก็เข้าไปสร้างงานใหม่นะครับเพิ่มอ่า ผมได้งานใหม่มาแล้วนะครับ นี่นะครับ เป็นแผ่นงานเปล่านะครับ จากนั้นเราก็ไปทำการอัปโหลดรูปภาพของเรานะครับ ที่เราจะทำการแต่งภาพนั่นเองครับ ผมเข้ามาที่อัปโหลดนะ ผมอัปโหลดมาแล้ว เป็นภาพนี้นะครับปึ๊บก็จิ้มเข้ามานะครับ แล้วก็มาทำการปรับนะครับ อ่า ได้แล้วนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ อ่า แล้วเราก็ทำการ remove พื้นหลังออกนะครับ เข้ามาที่ตัว edit image นะครับ ตัวนี้นะครับ เพื่อที่ทำการตัดพื้นหลังออกนั่นเองครับ ใช้ได้สำหรับผู้ที่ใช้ Canva Pro นะครับ แล้วก็มาที่นี่ครับ background remover นะครับ กดไปเลยครับ ความชัดขึ้นอยู่กับการที่เราถ่ายมาด้วยนะครับ ผมก็กด apply อ่ารู้สึกว่าอันนี้นี่นะครับ สีเขาจะจืดไปนะครับ เราสามารถปรับรูปภาพนะครับ ปรับความชัดของเราได้นะครับ โดยเข้ามาที่ edit image นะครับ แล้วเราก็มาปรับตัว contrast เพิ่มขึ้นครับอันนี้แล้วแต่รูปภาพของที่ทุกคนถ่ายมาครับประมาณยี่สิบ contrast กับ saturation ครับเมื่อได้นะครับ ก็พร้อมที่จะทำการแต่งภาพครับผมย่อมานิดนึงเมื่อได้นะครับ เราก็ทำการ duplicate รูปภาพนี้ขึ้นมาอีกหนึ่งภาพนะครับ นี่กดตัวที่ตรงนี้นะครับ เครื่องหมายบวกตรงนี้ กดปุ๊บ duplicate ได้มาแล้วนะครับ เป็นสองภาพครับ เราจะทำการแต่งภาพแรกก่อนนะครับ ก็คือภาพนี้นั่นเองครับ โอเคครับ เมื่อเราทำการ duplicate เสร็จแล้วครับ เราก็เข้ามาที่นี่ตัว edit image นะครับ เราเข้ามาที่ตัว color mix ตรงนี้นะครับ color mix นะครับ กด see all ปึ๊บนี่ครับ แล้วเราก็เลือกตรงนี้ครับ marmalade นะครับ จิ้มเข้าไปเลยปรับเพื่อที่ทำการปรับแต่งภาพนั่นเองครับเพิ่มแล้วเราก็จิ้มเข้าไปอีกหนึ่งทีนะครับ นี่ครับ C control นะครับ เพื่อทำการตั้งค่านะครับ เราจะปรับค่า saturation เพิ่มขึ้นอีกนิดนึงครับ เป็น ศูนย์จุดสี่ นะครับ เรากด apply นะครับอ่า หนึ่งค่าครับที่เราทำการปรับไปแล้วก็จิ้มมาที่ภาพเหมือนเดิมครับภาพแรกนะครับเข้ามาที่ edit image นะครับ แล้วเราก็เข้ามาที่ตัวนะครับ adjust นะครับกด see all ปึ๊บทำการปรับค่า brightness ที่ สี่สิบ นะครับ อ่า อ่าประมาณ สี่สิบ contrast นะครับ เพิ่ม contrast contrast ที่ลบสี่สิบนะครับ เพิ่มอ่าจากนั้นเราก็ปรับค่า saturation ที่หนึ่งร้อยครับ แล้วก็เลื่อนมาด้านล่างครับ ตัว clarity ครับเลื่อน clarity ครับปรับให้เป็น หนึ่งร้อยนะครับก็เป็นอัน เสร็จครับภาพแรกทำการตั้งค่าเรียบร้อยแล้วต่อไปไปเป็น ภาพที่สองครับ อ่าแล้วก็จิ้มมาที่ ภาพที่สองครับ อ่ามาทำการตั้งค่า นี่มาที่ภาพที่สองครับ ภาพที่สอง เราก็เข้ามาที่ edit image นะครับ แล้วก็เราเข้ามาที่ตัว screen ครับ ฟังก์ชัน screen ครับถ้าเกิดใครหาไม่เจอก็สามารถ search ได้นะครับ นี่ครับฟังก์ชัน screen กด see all เข้ามาที่ตัว half tone นะครับปึ๊บ อ่าเมื่อเข้ามาที่เมื่อคลิกไปหนึ่งครั้งแล้วก็คลิกอีกทีนะครับที่ขีดสามขีดนี้ครับเพื่อทำการตั้งค่านะ ปึ๊บ นี่สามารถปรับสเกลได้เห็นไหมครับ ตรงนี้ สเกลของ half tone ครับ ก็จะอยู่ที่อันนี้แล้วแต่ภาพนะครับ สองถึงสามครับ ผมเอาที่สามแล้วกันครับ สองหน่อยๆโอเคแล้วเรากด apply ครับ อ่า ต่อไปเรามาตั้งปรับค่า ของภาพที่สองอีกนะครับจิ้มมาที่ภาพที่สองนะครับ เข้ามาที่ edit image นะครับ แล้วเราก็เข้ามาที่ photogenic ปึ๊บปึ๊บ photogenic นี่นะครับ photogenic นะครับกด see all แล้วเราก็มาเลือก warm นะครับ เลือก warm แล้วก็เลือกตัว bronze นะครับ ปึ๊บ นี่ครับ อ่าอันนี้ไม่มีการตั้งค่านะเรากด apply อ่า ตอนนี้เราปรับภาพสองภาพเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็จะนำภาพสองภาพเนี่ยมาซ้อนทับกันครับโดยเราจะนำภาพที่สองมาซ้อนทับกับภาพที่หนึ่งครับที่เราได้ทำการปรับแต่งค่าไว้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาซ้อนทับกัน อ๋อแบบนี้นะอายังนะครับ ลืมอีกหนึ่งค่านะครับเราจะต้องทำการ ปรับภาพที่สองเนี่ยปรับตัว transparent นะครับเนี่ยคลิกมาที่ transparent นะครับ ปรับให้เป็นประมาณ สี่สิบห้า นะครับ อ่า ปึ๊บ แล้วเราก็ มาซ้อนทับ อ่า เห็นไหมครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี้จากนั้นเราก็ทำการกรุ๊ปสองภาพนี้เข้าด้วยกันครับ โดยทำการลากคุมนะครับ ปึ๊บ แล้วทำการกรุ๊ป ปึ๊บ นี่ภาพก็จะทำการเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระนะครับ ก็สองภาพรวมเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วนะครับ อ่า ต่อไปเราจะมาทำการ ตกแต่งภาพให้เป็นภาพ comic นะครับ ตอนนี้ ภาพของเราเนี่ยเป็นภาพแนว comic เรียบร้อยนะครับ เราทำการใส่องค์ประกอบต่างๆครับ Element เข้ามาที่ตัว Element นะครับ เพิ่ม แล้วเราก็พิมพ์คำว่านี่ color pop C O อ่า color pop background นะครับปึ๊บนี่ครับแล้วเราเข้ามาที่กราฟิก อ่าได้แล้วเราก็เลือกรูปภาพนะครับ ที่เราทำการ ทำเป็นพื้นหลังของเรานั่นเองครับ อ่าปึ๊บ อ่าเป็นสีส้มอันนี้แล้วกันครับปึ๊บอ่าคลิกเข้ามานะครับ แล้วเราก็ทำการ ปรับ ขยายแบบนี้นะครับอ่าเมื่อเต็มเสร็จแล้วเราก็ทำการคลิกขวาครับ send to backward ครับ ส่งไปด้านหลังนะครับ นี่ อ่ามันขยายอ่าต่อไปนะครับ มาที่ element เหมือนเดิมครับ กากบาทปิดออกครับ แล้วก็หาตัว ที่ชื่อว่า comic burst นะครับ รูปร่างของ comic ที่เป็นเกี่ยวกับการระเบิดนั่นเองมาที่กราฟิก อ่าเราก็เลือกรูปแบบตกแต่งตามที่เราชอบได้เลยนะครับ นี่ นี่เป็นอ่า ว้าวเอา Special Edition แล้วกันครับ นี่เราก็จะมาเลือกสีกด Magic Recommendation เนี่ยครับเอาเป็น ปึ๊บเอาเป็นแนวแนวสีเหลือง อ้าวเกินกันครับ ลบผิดใหม่ เป็นสีฟ้าแล้วกัน นี่ครับ ปึ๊บแล้วก็มาใส่แบบนี้ครับก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ สามารถ send to back ได้นะครับ send to back ส่งไปด้านหลังได้นะครับอ่าต่อไปแล้วก็มาหาคำต่ออีกนะครับคลิกออกมาที่ element เหมือนเดิม พิมพ์คำว่า comic text นะครับ เพื่อที่ใส่คำพูดหาคำพูด comic text นะครับ ปึ๊บ นี่ครับแล้วก็มาที่กราฟิกเหมือนเดิม เราก็เลือกได้เลยนี่ครับ อ่า ต้องการใส่คำไหน ลงไป ฮ่าฮ่าฮึม โอ้ my god super อ่า win แล้วกันนะปึ๊บนี่ครับคำนี้ แบบนี้นะครับ ก็สามารถทำได้ send to back ปึ๊บก็จะ ออก เสร็จแล้วนี่นะครับอ่าเดี๋ยวรอโหลดก็จะประมาณนี้ครับ และนี่ก็คือวิธีการแต่งภาพ ให้เป็นแนวแนว comic นะครับ เพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ